ถือก็สิว่า เฮ้ยกอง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 เร็วหลังหลังเลยอยู่อยู่อยู่ อยู่เลยอยู่เลย การที่เรานี้เขาจะพากันไปหาตกปลากดนะครับบอกกองว่าไหนบอก
ไปห่วยครับ ไปประมาณสำโรงทาบครับ
แถวสำโรงทาบนะครับ อันนี้มาซื้อเบ็ดอยู่ร้านไหนๆนะครับจะใส่หมากเบ็ดเบอร์ไหนกล้อง
เบอร์นี่ก็เลยครับ เบอร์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 สิบเบอร์สิบสามเบอร์ สิบสาม
อืม
อยู่ที่เราเสียบเหยื่อ
แม่นครับ
ครับ
ไปไป
ครับเดี๋ยวจะมาซื้อโครงไก่นะครับบอยงครับ ครับ
ลุงก็ได้ตัวหนึ่งดึงสามเทือได้ตัวหนึ่งแต่ตัวใหญ่ไหนบ้ามันหัน
ลูกแค่น้ำแข็งไว้ผมในเรื่องน้อยๆว่าจับตัวนั้นเปิดพวก
ครับ
อันนี้
ลุงต๋อง
ครับ
สองเหยื่อบนโฮมไม่บนเลือดที่ละหลามีบอง
เลือดหมูเลือดหมูถุงก็จะบาท
เดือดหมู ถุงละโลละสิบบาท
อ๋อโลละสิบบาทในซื้อสองโลนะครับไปใส่นะครับแล้วก็มีโครงไก่แล้วก็เหยื่อนะครับ ไปไอ้ร้านอยู่หน้าวัดประชานิมิตรนะครับร้านเรานะครับนี่ ร้านลุงนะครับอยู่นี่ครับเจ้าของขายเหยื่อ อันนี้คือว่าโศกไส้นะครับมาถึงแล้วครับอยู่บ้านกุดหวายนะครับ แบ่งหมากเบ็ดกันนะครับกำหนาเพิ่นนะครับ ของหนาเราเมดนะครับ นี่ครับหมากเบ็ด
แต่เงินก่อนก็อีกก่อน อ้าวมันมัน
<laughs> ครับ อันนี้เป็นเนื้อออยนะครับนี่เป็นเลือดหมูที่เขาตีนะครับ เลือดยังก็ได้แมันบ่ถ้าเลือดงัวก็ดีเนาะ
ครับ เลือดงัวยังดีมันข้าว
อืม เสร็จแล้วก็มัดเชือกนะครับ ย้อนลงไปของไม่นาน ถึงเขาถึงดินบ่ ไปปุ่นนาวันนากลับมาตกปลากันครับบรรยากาศนะครับ ต่อไปตามด้วยเลือดเฮ้า
อ๋อ
อ๋อสามีพ่อ เขาจะเทอยู่เรื่อยๆบอกกล้อง
ครับเท่ต้นต้นเท่เรือกันเลย เท่บ่อยๆกันเลยแต่ว่าแต่เท่หลายบ่ดีปลาโดเขา
อ๋อ อืม เป็นตรงปลาเต้นครับ สายหนาวใส่เบอร์นี่ครับยี่สิบปอนด์นะครับ ของโปรไรนะครับ ของเขาใส่ยังก็เบอร์
สิบสาม
สิบสามนะครับ
ก็ใส่สิบสี่
ของมารุมารุเกียวนะครับ
ไม่รู้เหมือนกัน เข้าได้ไหมน่ะ เข้าได้ไหม
ว่านี้นะครับ ระยะระยะห่างนะครับ จากตุ่มเนี่ยประมาณฟุตหนึ่งครับนี่ หนึ่งฟุตนะครับ สายหนานะครับ การเกี่ยวเหยื่อนะครับ พัน
ฟันเข้ามาในเสือกเลย
พันอยู่มันในเสือกนะครับ เหยื่อตัวนี้ดีเนาะโอเคประมาณนี้นะครับ
ก็พัดเขาในวันนี้แต่ก็กลัวบ่อยู่
อืม อยู่อยู่ดอกเบอร์สิบหนักอยู่นะครับ มาดูแต้มแรกครับผู้ที่สีใดก้อนกันนะครับแต้มแรก เอา
โอ้
มาละครับ
หนึ่งตัวแรกครับของเรา เย
โอ้
้
มาแล้ว
เอาไปย่าง
<laughs> อ่ามันมันเข้าเข้าแล้ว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  <laughs> กล้องกำลังเปลี่ยนหมองนะครับ แรกครับมันมัน อยู่วะ <laughs> หายแล้วครับตัวที่สองกันแล้วครับว้าว มันมัน
เอาฟันแนวนี้มันจะไหลลงไปอยู่หมาเบ็ดพอดี โอ้โห ใจเงี้ย
ยังมีโอกาสได้ลุ้นอยู่ครับ
โอ้
เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา เอาใส่กระซัง ใส่ดี
สวยงามสวยงาม ติดตามกันต่อไปครับ อยู่ครับอยู่อยู่ มา ปลากระเงี้ยงฟอง
นี่เฮ็ดน้ำ
ปลากดฟองเลยเอ้นี่
มาพี่ยังหน่อยวะ
ทางนี้สองนี่สองนี่สองสอง เอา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 
เนาะ
อยู่ล่ะ
อ่านยังไงซื้อมั้ง
แม่นบ่โอ้ยบ่อยู่ ทางไหนแต่ได้แล้ว ไหน
โอ้อยู่เลย
บ่อยู่ ไปปลาซิว
ช่วยผมช่วยแล้ว
ตีก็ซิวเอา เฮ้ยกอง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 เร็วหลังหลังเลยอยู่อยู่อยู่ อยู่อะไรอยู่แล้ว
โอ้ยอยู่ ไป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 
โอ้ โอ้ยนึกแค่ไงกูนี่ โอ้ยเนาะ กินหนอปลากินหนอปลาซิวเอาครับ
หน่อย
อืม
ก่อนกินนะแบบเวลามันงัดมันบอกสอดเสือแล้วมันงัด
กดป่องครับ เฮ้ยเนาะสนิทกับพ่อต้นเสียบอยู่ เมื่อกี้เอาไปเอาอันนั้นมา น้ำใบสมนะ ทำไมโดนดูเถอะ
ไอ้กูกล้ามาเลย
มีนะครับนี่ตายแล้วครับผม ซื้อป้าจาก ลุงนะครับ สดๆนะครับจากลำห้วยนะครับ งามแม่ครับ สดๆนะครับ อันนี้คือว่าห้วยหยังพ่อ ห้วยหยังเขาเอิ้นครับนี่
ห้วยทับทันแล้วนี่
ห้วยทับทันนะครับ นะครับภาพบรรยากาศอีสานบ้านเฮานะครับ วิธีการหาปลานะครับ โอ้ทางนี้ ปลาซิวเอากันเต้นไหมครับ ปลามันไปเต้นตอนไหนมันเขายางมากมันมีนะครับ อ่า อันนี้เยอะเลยครับ หลายเลยครับผม มีทุกมือครับ โอ้ว้าวเดี๋ยวจะรู้แล้วผมครับทำงานแม่ สุดยอดนะครับ ครับ มาเด้อมาเด้อครับมากินปลาแล้วกันครับพี่น้องมา <laughs> ตาไข่กันสดๆเลยครับ ว้าวสุดยอดเลยว่ะ ไป
เอาไปปิ้งบ่
แม่นครับ อ่ะที่ที่อยู่นี่คือคือเขาเอิ้นว่าว่าฝายบ้านหยังพ่อ
ไปโชคชัยลำเดง
สุสุขชัยลำเดง
อืมไปโชคชัยลำเดง
อยู่บ้านอะไรครับ
ฝายนี่มันอยู่ ตรงกลางอยู่บ้านลำเดงโชคชัยลำเดง
ตำบลครับ
อยู่ในตำบลกุดหวาย
กฎหวายอำเภอเหรอครับนี่
อำเภอสีขอ
ครับศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ครับ
ว้าว
อยู่ตรงกลางนะ
ครับ
อยู่ตรงกลางที่ต่อกับจังหวัด
นี่ ตอนนี้นะพ่อเด้อ อ่ะ ปกติขายกี่บาทครับ
สี่สิบบาท
ครับ อันนี้ผมให้พ่อร้อยหนึ่งเลย
ครับ
ครับไปเดี๋ยว
ขอบคุณมากครับ
ครับเดี๋ยวไปแล้วครับไปเลยครับ <laughs> ปิ้งปลาครับ บรรยากาศตรงสีละบันเฮา เดี๋ยว
โอ้
ว้าวไง
สิว้าวไงสิว้าวไง
มาหากินใกล้เดี๋ยววะ ครับ ป้าจีนะครับอันนี้จีเอาเลยอันบุญปิ้งครับ ให้เจ้าทีนะครับตอนนั้นปิ้งป้า
มา นะอ่าบ่ขอตัวใหญ่นะเห็น ว้า อ๋อ
อันนี้ปลากดนะครับน้องกองนะครับ
มาครับเนี่ยปรากฏนะ หัวเลย
<laughs> อันละ เออไป <laughs> สลังไงดิ
หมดแดงบ่มีดอก
อันหน่วยบักค่อมครับ แต่ว่าสีเหลืองๆหน่วยบางอย่างเนาะนะครับ โอ้จังหน่วยมันนะครับ บ่ได้หูซื้อบ่ครับ นี่ครับหน่วยมัน ใส่ปลาไหมครับ
เออ
เฮ้ย
ปลากดปลาขาว
เรียบร้อยครับ เอาปิ้งครับปิ้ง
ไปที่ไปอยู่กลางสะพาน เออ
เอาฝนก็สักนี่แล้ว
เออโอ้ยหัว
งานไปลง ปลากดตัวใหญ่นะมันดำๆอยู่ มันสีว้า กินก่อนแล้วครับเด้อพี่น้องเออ
โอ้แสบแม่ว่ะ
ผ่านนี่เอผ่านนี่ว่ะ
ผมน้อยๆเนาะ
อ่ารับเสียบมา กินยังไงก็แซ่บ บรรยากาศก็ได้
อันนี้ผมมีแก้วมีแก้ว
เดี๋ยวบ่มี
แซ่บมันเนาะโอ้สุดตุ่มป้าคือเนาะเป็นประเดี๋ยว
เราเดินทางมาไกลนะเนี่ย <laughs> รวมไปสี่สิบกิโล
สี่สิบกิโล ผมเสียบเลยไม่ได้
อยู่ว่า
ข้าวก็แซ่บ
ค่าเสื้อ
มันมีพริกที่เดี๋ยวจำไปตกว่าเหมือนเนาะ
เออ
เออ
นี่หน่อย
แต่ว่ามาต้มปลาเนาะไปว่าให้มาเจียวเอาเจียวมานำเด้อ
บอกว่าแจมมานำ
ว่าจะมีตวงสิ
เรื่องบอกใช่ป่ะ
อืม
ไอ้บอกเรื่องนี้ผมมีตรง
มีตวงสิให้มาเดี๋ยว
แล้วมีตรงอ่ะมาตรงมือเคยเอากลับเดี๋ยวพ่อโต มือเคย เดี๋ยวพ่อโตเชื่อ
คือคือคือจะเล่าให้เชื่อบ่
บอกครับว่าไม่ได้คนจ้องนะ ต้องว่าไม่คนจ้องอย่างนี้นะ
อืม
ไม่คนสืบต่อ กรอบนอกบ้านเนาะ ลงหากันมือไปตกปลาเก
หาไม้ดีๆ
เอาไปเนี่ย หนาว่าต้องลงปลากัน
ไปราชวีแล้วมันตั้ม
พี่นั่นไปกับไปยงไปส่งเมษาบ่
น่า
เมษาหรอไปบ่แม่นพฤศจิกา ช่วงนี้ล่ะ
อืม สองลง
ไอ้ตกตกไปผมนอนก่อน
กันแล้วว่าตกกันเรียนตกตกตั้งนอน ไอ้บอกไอ้มึง
ตามเขาอยู่นี่
ความนุ่มนวลด้วย
ม่วน มันขั้นใหญ่เดือนละสองเดือนละสอง
อืม ป้าตกไปหยัง ครับบรรยากาศดีๆนะครับอยู่ที่ฝายกุดหวายนะครับ ใหญ่เติบกับฝายแห่งนี้นะครับป้าก็หลายครับจะเขาเป็นปลาป้ายนะครับเป็นบางช่วงนะครับ มันคือช่วงแรกๆเนาะ ไปโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสำหรับฝายนี้นะครับ การสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกนะครับที่ประโยงได้มีโอกาสมาที่ ฝายบัตรกุดหวายนะครับ มาตกปลาเนาะ ก็หมานอยู่ครับพอได้ต้มได้แกงอยู่ครับเอาบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ไว้โอกาสหน้าพวกผมจะพากันไปตกปลากันอยู่เมืองไหนก็อย่าลืมติดตามนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ